สวัสดีค่ะ ช่องแม่เวียงน้องปังปอนนะคะ วันนี้มาเดินตลาดที่บ้านสกลนคร ไป เดิน นั่งเหงาจะคอ เฮ็ดนั่นนะคิดเบิ่งว่ามันกบ คิดว่ากระรก ถ้ากินสวากบ เธอซื้อรักแร้ยักษ์สาวบ้านเนี่ยอยากกินรักแร้ชาวบ้าน แม่ถือก็ได้ เออวันนี้ มีสะโพก น่องติดสะโพก ไปเดียว เอง ซูชิ
มาถามว่าวันนี้มาสอบ
มีเทาบ่นอ
20 บาทจ้า
เทาก็กบ อยากกินเทาก็อยากกินกบ
ขอบคุณจ้า มาเขาน้ำนี่เด็กเก็บผักเอาเงี้ย
มันสิแพงพอกินแล้ว
50จ้า
บ่ยากหาใด
จ้าผลไม้30 บาทจะไม่มีเอาผลไม้30 บาท
บ่ยากปานใด บ่มีกบบ่า
ไห้ได้ห้าไห้แล้วไห้ได้มีน้ำแล้วกัน โอ้เราเนี่ยแอบเรายากไห้เป็นตาย โอ้เขาบอกว่าระเบิดมาแล้วมาแม่นว่าแหละ
กันเองส้มผัก 10 บาทนะจ้า กันเองแซ่บๆนัวๆนะจ๊ะ
ไหมครับยำไหมครับ
บ่มีดอกแม่จ๋า
อืม
บ่มี
บ่มี
เขาก็บ่มีก็หัวบ่มีแล้วแถวบ้านๆเนี่ยขายอยู่แถวนี้
แมวยากบ่มี แมวยากมันก็ไม่มี
ลูกเตาบ่เอาลูกเตาขนาด
แม่แกอยากกินหยัง
มันก็ยาก
เอาบ่สละ
อืมแต่ละมันบ่มา
องุ่นยังอยู่เนาะอยู่เฮือน
อืมก่อนเลยมันมากกว่าละ
นี่เด้
บ่ มันบ่ยาก ยากแก้วมังกรตอนนี้ เอ้ยบ่แม่นเว้าผิดยากไอ้แคนตาลูปเว้าผิด
มีบ่แถว บ่มี
แม่นบ่อัน บ่แม่น บ่แม่นแอปเปิ้ล โลเท่าไหร่
30ว่ะ35
ฮ้อนหน่อยเดียว
นี่เลยแคนตาลูป
ช่วยจะเครื่อง
คือลำไยแล้วมื้อหลังจังเอา
อะไรคะเลย
มื้อหลังจังเอา
โลละ45 บาทจ้าลูกใหญ่ค่ะ
บ่เอาเชอบ่เอาบ่เอา บ่เอา
อะไรคะแล้วก็เลยจ้า
บ่เอา มันคือแพงแฮงแท้อยู่บ้านไหนบ้านอยู่บ้านก็เว้าผิด บ้านนาคอยโลละ25ตลาดบ้านนาคอยโลละ25มันคือแพงแฮงแท้45 45หวานได้25บ่แม่นบ่หวานได้เชอ
เลย80 บาทจ้า ไอ้เต้นมานี่เอ้ย
โอ้ยค่อยหากบบ่มีค่อยอยากกินกบ
มันบ่มี
ถ้ามีกบค่อยจะ ไปกินครับ แจ่วกบ
ป้าเอานี้ไปกินเลย
บ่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 กินขนม บ่อยากบ่กินขนม ยังบ่ตั้งอยู่อะนะ
เดี๋ยวมาแม่เห็นว่าแตกกันเห็นไหมมองไปทางนั้นมองไปทางเนื้อย่าง เห็นว่าแต่งตัวทางเนื้อย่างทางเนื้อย่างทางไส้ย่างนะเดี๋ยวไป
ไม่เท่าใดละ10ป่ะ
10 บาทอ่ะ
ตอนนี้เราไปกินแล้วค่ะ กะดักแด้ได้แล้ว ยากอยู่ว่าแกงหน่อไม้ เออถ้ายากก็ซื้อเห็ดหูหนูไปแกงใส่แม่ก็ยังบ่ยาก
<laughs> เรื่องประพาลงทุนนะ
อืม มันผลิก ไม้นี่มันพริก ไม่มาสิซอยถือนี่
จ้ามีเขาจะพาไปหามาจ้า
ใจจ้า
ตั้งแต่
อาราเบีย
ใครไม่ไปเลนนั้นเลย
ไป
เลนนู้น
ไป
เขาเด็กไว้เอาไปจับปะ
บ่ยาก บ่ยากนะ ก็มีแนวอุดหนุนเราเนาะ อ่ะก็ <laughs> ก็มีแนวเฮาสิซื้อนำเรา
พ่อยังคือเองก็ได้ตัว จะเอิ้นจับจะเทื่อ
มะนาวอยู่เฮือนเฮาอย่างบะ
ยัง หน่วยครึ่งนี่แหละสองหน่วยครึ่ง หน่วยครึ่ง มีทั้งลำไยแล้วมีอะไรองุ่นอยู่ยังบ่ซื้อดอกแต่รู้แล้วมันแพงพอ คือแพงแท้
กระเทียมหอมพริกแห้งเฮาเด้
ยัง
ยากก่อนไหมจ๊ะ
ไข่ไหมคะ
ไม่อยาก อิ่มอยู่เด้กินวันนั้นกินหลาย แต่ มันบ่ตุ เอ้าคือแปลกแท้ตลาดบ่มีกบขาย มื้อใดกับมื้อใดมันคนหลายพฤหัส
จ้ะ มันมีกะสิอยู่โซนทางบนที่เขาขายของ บานๆน่ะ
มันเลยมีอีหยังเลย งานกัน
ปลาทูเดะเอาไป
คือให้ม่อน
ม่อนกินไก่นำเฮานี่แหละ
ม่อนก็บ่ให้เอา มื้ออื่นเฮากินหยังฮะ มื้ออื่น
ไว้แคทนั่นแหละ
ฮะ เออ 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 เอาแคทก็ได้ไป ทานเห็ด เอา